สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านทอยโมเดลนะคะ เราจะมารีวิวการเล่นลูกบิด 3x3 ของยี่ห้อ MF เนาะ มีทั้ง 3S แล้วก็ 3 ปกตินะคะ 3S จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาหมุนกันเนาะว่าลื่นแค่ไหนเนาะ
จริงทางร้านมีหลายไซส์นะครับ
แต่ตอนนี้เรามารีวิวตัวนี้ให้ดูก่อนนะ
รีวิวตัวมาตรฐานสุด
เราต้องทำให้มันยากเข้าไว้
สงสารหลานเนี่ยตี
เรามี พรีเซนเตอร์ลื่นดีค่ะ
ลื่นไหมครับรุ่นนี้ แข็งแรงไหมครับ
นี่ เราแข็งแรง อ่ะ เรามีคนแก้
เดี๋ยวจะลองนะครับ ลองให้เซียนเล่น
อืมอย่าเลย
แล้ว2x2เรายังไม่รอดเลยอ่ะ
ทางร้านมี2x2ใช่ไหม 3x2
มีค่ะ เรามี 3x3 2x2 4x4 5x5
7
7x7 6 เดี๋ยวกำลังจะมาค่ะ เดี๋ยวรอดูเนาะ ไปฝึกก่อน
แล้วนี่ไม่ใช่หกเหรอ
ไม่ใช่
แล้วมันเรียกอะไร
ตัวนี้เป็น 3x3 MF นะคะ ตัวหน้าสีจะเป็นสีเดียวกันหมดเลย ไม่มีขอบเนาะ มันจะมีขอบกับไม่มีขอบด้วยนะ แต่ลื่นเหมือนกันค่ะรุ่นนี้
ลื่นไหมครับคนเล่น
ก็ลื่นครับ
มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ
เย้ เสร็จแล้ว
ลูกนี้พี่จีนาจีมันทำนั่นเลยลูก
นี่
เป็นสามเหลี่ยมก็มีนะ
สามเหลี่ยมเดี๋ยวรอก่อนเนาะ
สามเหลี่ยม
เดี๋ยวเราหัดเล่นแล้วเรามารีวิวก่อนนะ
ต้องไปฝึกเล่นก่อนนะครับสามเหลี่ยม
ไม่สามเหลี่ยมจี้ให้เต้ไปฝึกงาน
จบการรีวิวนะ บ๊ายบาย
จี้ให้เต้ไป